ลำน้ำแม่ทาที่จังหวัดลำพูนได้มีการเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่ได้เกิดเหตุดินสไลด์ปิดทับอุโมงค์ขุนตาลครับ หลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำแม่ทาเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบในพื้นที่อำเภอแม่ทาและอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำและยกบานประตูระบายน้ำทุกบานเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนได้ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอเข้าไปสูบน้ำในพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังทั้งหมดเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นทุกจุด
ขณะที่อำเภอแม่ทายังเกิดดินสไลด์และน้ำป่าเซาะหินรองรางในเส้นทางสายเหนือระหว่างสถานีแม่ตาลน้อยขุนตาลทาชมพูและยังพบว่ามีดินสไลด์ปิดทางถ้ำขุนตาลการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงขอประกาศปิดทางและงดเดินขบวนรถช่วงระหว่างสถานีนครลำปางจนถึงเชียงใหม่จนกว่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ค่ะ
ครับซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้มีการนำเอารถโดยสารนะครับไปบรรทุกผู้โดยสารที่ตกค้าง
ค่ะ
มายังพื้นที่ที่มีปัญหาก็คือลำพูนเชียงใหม่เนี่ยนะครับไม่ให้มีผู้โดยสารที่ตกค้างหรือว่าได้รับผลกระทบนะครับ